แสวงจะเข้าสวน เอาเคล็ดลับมาฝาก บ่ให้หน้าดำ บ่ให้หน้าไหม้ คุณแม่พรแสวงใส่น้ำมัน น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น เช็ดหน้า เช็ดหน้าลงไปเด้อพี่น้อง เช็ด เช็ด เช็ดลงไป พี่น้องเด้อ เช็ดลงไปแล้วก็ไปสวน เดี๋ยวมื้อนี้จะไปถ่ายต้นสัก แล้วก็จะไปถ่ายอันต้นมะพร้าวที่ปลูกไว้โดนแล้วบ่ได้ไปสวนนี่ เช็ดตามคอตามหยังเฮาเช็ดไว้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเฮาถืกแดด แดดเผา แดดหลาย แดดแฮงเนาะพี่น้องเนาะ อย่าบอก ตาย ตาย เพราะว่ามันหน้าแห้งหน้าแล้ง ใส่ลงไป ลงไป อย่าให้มันแห้งเกินเนาะ เช็ด เช็ด พี่น้อง ขั้นตอนมาสวนอีกต้นหนึ่งพี่น้อง มาตัดแบบนี้ง่าย ง่ายในการตัด
น้ำไอ้นั้นมัน น้ำแอม แอมมัน แอมมัน เออ อย่าให้เข้าตาเลย ใส่น้ำยางไม่มันแข็งไง ที่โน่นก็ใส่น้ำกรดให้มันแข็งใช่ไหม ที่นี่ก็ใส่นี่แหละไม่ให้มันแข็ง
ตัดพี่น้อง เอาไปใส่ต้นมะเขือ ฟันลงไป
เฮ้ย อย่าฟันละ มันจะไอตั้งถัง ฟันตรงอื่น นี่ตรงนี้ นี่
เอารากมาพี่น้อง ตัดแล้วก็รากมาพี่น้อง รากมาใส่ต้นทุเรียนพี่น้อง นี่ ใส่ลงไป มันมีสองอย่างพี่น้อง ปลูกยากๆ นี่ มันบ่ตาย ก็มันงาม อย่าไปเครียด อย่าไปซีเรียส เฮ็ดเบิดหลายวิธี เฮ็ดวิธีนี้แน่ เพื่อมันใหญ่ เพื่อมันบ่ตาย เอ้า คุณแม่พรแสวงมาสวนก็บ่ได้มาย่างซื่อๆ เด้พี่น้อง มาเก็บเสบียงไปนำ นี่ล่ะของสวนๆ มีจั่งซี้ เห็นบ่น่ะ อันหมากสวา หมากแข้ง กล้วย มือก็ได้ เห็นบ่ เฮาปลูกแบบกินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ พี่น้องเอ้ย อย่าเฮ็ดให้มันเรื่องมาก กินยากเด้พี่น้อง คุณแม่ปลูกผลหมากรากไม้ในนี่หลายอย่างอยู่เด้พี่น้อง หมากม่วง แต่ว่าปลูกหมากม่วงมันบ่มีลูก ต้นนี้เนาะ ต้นบ่มีลูก ม่วง แต่ว่าต้นอันนี้ก็ได้กินมันเรื่อยอยู่เด้พี่น้อง ทุเรียนน้ำนี่ได้กินมันเรื่อยอยู่ ต้นทุเรียนน้ำ ต้นทุเรียนน้ำ อันนี้ต้นหน่อไม้พี่น้องเอ้ย หน่อไม้ หน่อไม้ ต้นหน่อไม้พี่ เห็นบ่ อันนี้ต้นหน่อไม้เด้อพี่น้อง ปลูกไป ปลูก เอิ่ม อ่ะ เฮ็ดหยังเนาะบัดนี้ เอ้า ยังละบัดน่ะ <laughs> เบิ่งมันเป็นจังได๋ค่ะ เออ โอ้ ข่า ข่าอีหลีตัวนั้น เนี่ย ต้มยำ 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 โอ้ ขุดข่า ขุดข่า เออ วิธีต่อ เออ วิธีสิ วิธีอันประหยัดน้ำ เอ้า ทุบ